บอกได้แดงยัง สวัสดีครับวันนี้ก็ โอเคยัง แดงยังแดงยัง อ่ะครับวันนี้ก็เป็นงาน สังสรรค์ปีใหม่ของคณะครูบุคลากรกรรมการศึกษาโรงเรียนโนนสูงนะครับ เราพูดในส่วนที่เป็นของขวัญรางวัลซึ่งมอบให้คณะครู ทุกท่านแล้วก็มีรางวัลใหญ่อีก 30 กว่ารายการนะครับเราไปดูของใหญ่ของเรานะครับ
ครับท่านไหนที่จะรอนะครับเรียนเชิญนะครับ
นะครับเบอร์31นะครับเป็นตู้เย็นยี่ห้อโตชิบะมูลค่า 4-5 พันบาท ใครอยากได้ก็จับฉลากก็ได้เบอร์31นะครับมีจักรยาน
ฝากคำข้ามโขงลอยโค้งจีบสาวเวียงจันทน์
ออกสุขภาพดีนะครับ เตาปิ้งย่างนะครับ มีปลาโจ
ฝากคำจำนั้น
มี
เลยอารันจีบสาวคำแบ
มากมายนะครับหลายๆอย่างครับ ดีเหมือนกันนะครับส่วนอันนี้ครับ
ด้วยใจตั้งจิต อยากเป็นมิตรกับน้องจะแย่
เป็น ผ้าขนหนูมอบให้ทุกคนนะครับ เราจะได้ไปเช็ดตัว
หนุ่มไทยอยากนอนร่วมแคร่
เนื้อถูตัวนะครับ เรามี
กับชม
ของรางวัล
เจ้าสาวสองเมือง
เราเตรียมไปเยอะไหม
อยากเป็นคู่ครอง
ประมาณเท่าไหร่ครับ 158
นวลน้องเขมรและลาว
แล้วของใหญ่ๆมีกี่ชิ้น
เชื่อมความแตกร้าวดีดังคราวเมื่อครั้งฟูเฟือง
30 ชิ้น ราคามากสุดเท่าไหร่ อะไรเอ่ย มีอะไรบ้าง
แม้มีเต้า
เย็นเรามีอะไรลองมาบ้าง
จากแม่สาวชมงามสองเมือง
อะไร
จะเป็นโซ่ทองสิ้นเคือง
ร้อนเตานะครับ
ชุดสามเมืองให้ดีกันหนอ
ไมโครเวฟก็อยากได้จังไมโครเวฟนะครับ
ลูกโต ชะกา
เบอร์ 14นะครับไม่ได้นะครับ
ก็อาจได้เป็นผู้นำสายเลือดแห่งเมตตาธรรม
ขอให้พวกเราวันนี้ยังไม่จับฉลากนะครับอีกสักพักหนึ่งตอนนี้เวลา
คงดังใจเหมือนไทยผู้พ่อ
6:09 น.วันนี้วันที่ 8นะครับกรกฎาคม 2559จับฉลากประมาณ
เรื่องราวคงจบ เรื่องชนรบก็คงไม่
4 ทุ่มเพราะฉะนั้นใครกลับก่อนหมดสิทธิ์นะครับครับ
ก่อ พอลูกสองเมืองนั้นหนอต้องคิดถึงพ่อ
สายนะครับสวัสดีครับปิดฝา